รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ เราจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเรานั้น หลายๆ คนล่ำลือครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่แสนจะอบอุ่นเหลือเกิน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าที่เขาล่ำลือกันในแบบนั้น เป็นเพราะว่ารูปร่างและหน้าตาของผู้ชายคนนี้หรือเปล่า แต่ผมว่าสาเหตุหนึ่งน่าจะมาจากบทเพลงแต่ละบทเพลงแหละครับที่ถ่ายทอดออกมาจากการเขียนเพลงของเขานั้น สามารถเข้าถึงใจของผู้หญิงได้อย่างลึกซึ้งเลยทีเดียวครับ ผู้ชายที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือคุณบอย ตรัย ภูมิรัตนนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามอีกนามหนึ่งว่าบอย นักร้องนำของวง Friday นั่นเองครับ ไปชมชีวิตที่น่าสนใจของผู้ชายคนนี้กันเลยครับ LG Inverter ยิ่งเงียบ ยิ่งประหยัดยิ่งน่าลงทุน Beauty Drink อยากให้ผู้หญิงดูแลตัวเองจากเซเป้
สิ่งที่ทำให้นักแต่งเพลงประสบความสำเร็จนะมันเป็นเรื่องของทัศนคติ คือเราต้องเปิดใจอะแล้วก็อย่ามองทุกสิ่งทุกอย่างแคบหรือว่าเชื่อว่ามันเราเห็นอย่างนี้แล้วมันก็คืออย่างนี้ตามมุมมองของเราคนเดียวอะไรเงี้ย เราน่าจะมองมันด้วยความรู้สึกของทุกคนให้ทุกคนมีความรู้สึกร่วมกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
สวัสดีครับพี่บอยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้อัลบั้มใหม่กำลังจะมีอีกไหมครับ
ก็มันเป็นเซตของมันชุดใหม่ก็ช่วงนี้ทำกับ Friday อยู่ครับ
ครับ
ก็เป็นเซต3สี เราทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจะออก3เดือนชุดแต่ว่านี่2ปีกว่า <laughs> ยังเพิ่งสีที่2เองครับ
ครับ
พอเราพร้อมแต่งเพลงแล้วชอบจริงๆแล้วเราค่อยออกอะไรอย่างนี้
ก็คือไม่ได้ทำเป็นอาชีพแบบจริงๆจังๆขนาดนั้นหรือเปล่าครับ
ก็เนี่ย12ปีละ มี3ชุดเองอ่ะมี3อัลบั้มเอง
ผมต้องเรียกพี่บอยว่าในฐานะของนักร้องหรือนักแต่งเพลงครับ
นักร้องและนักแต่งเพลงละกัน
นักร้องและนักแต่งเพลง
แต่ว่าจริงๆก็คือพี่ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องเต็มตัว
อืม
แต่พี่เป็นคนที่เป็นคนร้องเพลงที่พี่เขียนอะพี่อยากถ่ายทอดสิ่งที่เขียนที่พี่เป็นคนเขียน
อ๋อ ไอเรื่องของการชอบร้องเพลงแต่งเพลงของพี่บอยเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับ
ถ้าย้อนไปตอนเด็กพี่จะนึกภาพว่านั่งอยู่ในรถพ่อทุกครั้ง แล้วพ่อเขาจะชอบเปิดเพลงคลาสสิก
อืม
แล้วพี่ก็จะเป็นเด็กตัวเล็กๆวิ่งไปวิ่งมาอยู่ในรถปีนไปปีนมาอะไรเงี้ยก็คือถูกหล่อหลอมมาด้วยเสียงเพลง
เธอคงไม่รู้ ที่ฉันรู้สึกตอนนี้ข้างใน
ส่วนแม่ก็จะเป็นนักร้องตอนที่อยู่จุฬา แม่เคยร้องแล้วในหลวงทรงดนตรีด้วยเป็นความภูมิใจของครอบครัวแม่จะเล่าทุกครั้งอะไรเงี้ย
คุณแม่เป็นนักร้องอาชีพขนาดนั้นเลยป่ะ
เป็น IUCU Band ครับตอนสมัย
อ๋อ
สาวๆส่วนพี่ชายก็จะเล่นดนตรีเหมือนกันก็คือชอบเล่นดนตรีทั้งบ้านอ่ะ
ครับ
เราอยากจะมีอันหนึ่งที่เชื่อมโยงกับครอบครัวเหมือนกันแล้วก็เลยเป็นคนที่แบบฟังเพลงตามพี่ชายดีดกีตาร์เล่นอะไรเงี้ยครับพี่ชายฟังวงควีนเราก็กลายเป็นเด็กที่ชอบวงควีนตั้งแต่ป.1
ครับ
อ่ะ จำได้ว่าตอนมหาลัยเคยไปดูคอนเสิร์ต Manic Street Preacher
ครับ
ทาตาไปอย่างนี้เลย <laughs> ไปทั้งรุ่นเลย
ตอนประถมอย่างเงี้ยครับเวลามีหน้าชั้นเรียนเงี้ยเราต้องออกไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ก็มีแต่จริงๆก็คือไม่ได้เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกนะ
ขี้อายไหม
ชอบ เรียกว่าไม่มั่นใจในตัวเองดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเราพูดไม่เก่งแสดงออกไม่เก่งอะไรเงี้ยครับ
เด็กฝันว่าอยากเป็นอะไรครับ
ตอนเด็กๆนี่ฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าตอนนั้นดูสามเกลอ จะมีตัวละครคนหนึ่งเป็นด็อกเตอร์ดิเลก
ครับ
ก็อยู่ในห้องทดลองแล้วก็ผสมนู่นผสมนี่แล้วก็ระเบิด
ปม
แล้วเราก็ชอบอันเนี้ยเราไม่รู้มันอาชีพอะไรแต่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนตัวละครที่มีทุกเรื่องอะแล้วมันก็มาถึง การชอบอ่านการ์ตูนเรื่องที่แบบชอบจนวันนี้อ่ะอันดับหนึ่งนี่ก็คือโดราเอมอน จะมีเรื่องของ Time Machine เราก็บอกกับเพื่อนว่าเฮ้ยโตขึ้นเราสร้าง Time Machine กัน <laughs>
<laughs>
พี่ก็มานอนนึกถ้าเราสร้าง Time Machine ได้จริงๆเนี่ยตัวเราต้องกลับมาบอกเราแล้วนะเราต้องเจอตัวเราแล้วอะตอนนั้นอะ
ครับ เออ ครับ
สร้างไม่ได้จริงๆนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วพี่มาพบตอนโต
เออ
ว่า ไอ้ที่พี่ทำอยู่เนี่ย มันคือ Time Machine ทุกครั้งที่เราจดบันทึกลงไปในเพลงอะแล้วเมื่อไหร่ที่เรากลับไปฟังเพลงนั้นอะมันเหมือนเรา
มันก็ทำให้เรารู้สึกตอนที่
ย้อนเวลาไปช่วงเวลานั้นเลยแล้วก็
อ๋อ
ภาพทุกอย่างตอนนั้นตอนที่แต่งเพลงนั้นอะไรเงี้ยบรรยากาศทุกอย่างมันมาเองครบเหมือนเราย้อนเวลาเลย
พอตอนเข้ามัธยมเนี่ยครับเริ่มเล่นดนตรีเรื่องครับตอนนั้น
ประมาณม .2 ม.2
ครับ
ก็เริ่มเจอคุณอดุลก่อนค่ายลูกเสือเขาก็จะให้ออกไปแสดงกิจกรรม
ครับ
ของแต่ละห้องอะไรเงี้ยครับห้องพี่ออกไปเล่นกีตาร์
ครับ
ร้องเพลง Goodbye Song ของเบิร์ดกับฮาร์ท You may be right about me baby You could be right
About him too. Loving you was more than
ห้องคุณอดุลเนี่ยคุณอดุลออกไปเหมือนกันเล่นคาราบาวเล่นอะไรสักเพลง
ครับ
เราเฮ้ยมีคนเล่นดนตรีเหมือนกันเว้ยอะไรเงี้ยพี่ก็ไปเจอมันแล้วก็คุยกันมันเหมือนกับมันมีคนที่เล่นดนตรีในรุ่นอ่ะมันไม่ค่อยมีไงตอนนั้นก็เลยฟอร์มวงกันชื่อวงที่สุดในประเทศ
ที่สุดในประเทศโอ้โหตั้งชื่อไม่ค่อย
เป็นสมัยนั้นเขาก็ชอบตั้งชื่อประหลาดๆแบบนี้ครับ
ที่สุดในประเทศเหรอครับแล้วที่สุดในโรงเรียนไหมครับในตอนนั้น
ครับ ไม่เลยฮะพี่เล่นกีตาร์ rhythm
อืม
คุณดุลเขาจะเล่นโซโล่อะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนอีกในวงเนี่ยครับก็มี
ครับ ใครร้องเพลง
ส่วนคนร้องเนี่ยจะเป็นคนที่หล่อๆของรุ่น
ครับ
จะสลับสับเปลี่ยนมา
อ๋อ เฮ้ยวงนี้เจ๋งนะไปจีบคนหล่อมาร้องเพื่อเป็นจุดขายของวง
เรื่อยๆใช่
เล่นเพลงอะไรบ้างครับ
ก็พวกอัศนีครับ
เช่น
แต่ตาตานานาเตอเนี่ยก็เคยสัญญา
เป็นม่านเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ช่างพูดง่ายได้
แล้วไปเริ่มแต่งเพลงตอนไหนครับ
อันที่เป็นเพลงจริงๆที่ตัวเองเป็นคนเขียนมันเลยจริงๆเนี่ยมันอยู่ตอนเอ็นไม่ติด
ครับ
ฉัน เหนื่อยฉันท้อ
ตอนม.6 สอบเอนทรานใช่ไหม
ครับ
ติดแต่ว่าติดม.รังสิตคือติดอันดับสุดท้ายอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำให้แม่เสียใจด้วยเลยเราจะต้องเข้ามหาลัยรังสิตคณะสถาปัตย์เนี่ยเป็นหนทางที่เราไม่รู้ว่ามันจะ work ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าดีกว่าเราจะไปเลิกแล้วก็สอบเอนทรานใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
ใช่เพลงนั้นชื่อเพลงทางที่เลือกเอง
คอยวันที่ฉันนั้นจะเป็นคนยิ่งใหญ่
ที่บ้านก็ไม่ชอบให้เล่นดนตรี
ครับ
คืออยากจะให้เรียนให้จบที่บ้านก็จะอย่าเล่นดนตรีให้เห็นวันหนึ่งแล้วก็มาบอกพ่อบอกขอลาออกมาทำเพลง